คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า สองหมอต้องลุ้น ไม่ใช่มีแค่การเมืองที่ร้อนแรงช่วงนี้ แวดวงสีกากีในโหมดการแต่งตั้งนายพล วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ร้อนแรงไม่ต่างกัน เพียงแต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาหน้าฉาก เป็นเพียงการเคลื่อนไหวหลังม่าน รอเวลาเดือด เพราะตั้งแต่ที่ผบ.ตาย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร แม่ทัพใหญ่ ลั่นระฆังส่งสัญญาณเข้าสู่ห้วงเวลาการแต่งตั้ง เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีการนั่งหัวโต๊ะรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับการพิจารณาร่างหลักเกณฑ์ การประเมิน สำหรับพิจารณากลุ่มความรู้ความสามารถ ในการคัดเลือก และแต่งตั้งตำรวจให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น พร้อมๆกับการประกาศลำดับอาวุโสตำรวจระดับผู้ช่วยผบตร และรองจเรตำรวจแห่งชาติ รวมมาถึงรองผู้บังคับการ วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายเก้าอี้หลายตำแหน่งก็ถูกโฟกัส ถูกจับตา แม้แต่เก้าอี้ผู้ช่วยผบตร ขึ้นรองผบตร ยศพลตำรวจเอก และผู้บัญชาการ ขึ้นผู้ช่วยผบตร ยศพลตำรวจโท ที่ตามพรบตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดไว้ชัดเจน การคัดเลือกหรือแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ในตำแหน่งรองผบตร ถึงผู้ช่วยผบตร ให้พิจารณาจากบัญชีรายชื่อ ตามที่ได้จัดเรียงตามลำดับอาวุโส มาตรา แปดสิบสอง วงเล็บหนึ่ง แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามตำแหน่งว่าง ทว่าปีนี้การแต่งตั้งระดับรองผบตร มีว่างสองตำแหน่ง จากพลตำรวจเอกไก่บุญสวดทรง และพลตำรวจเอกประจวบวงสุข รองผบตรเกษียณอายุราชการ ก็ต้องเลื่อนผู้ช่วยผบตรอาวุโสลำดับหนึ่งและสองขึ้นแบบอัตโนมัติ พอส่องไปดูที่บัญชีอาวุโส ระดับผู้ช่วยผบตรอันดับหนึ่ง พลตำรวจโทสำราญนวลมา นายร้อยตำรวจห้าศูนย์ เกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันดับสอง พลตำรวจโทนพโสพลรัตน์ สิงหจารุ เกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่นเดียวกับระดับผู้ช่วยผบตร มีตำแหน่งว่าง เจ็ด ตำแหน่ง จากผู้เกษียณ ห้า ตำแหน่ง และเลื่อนขึ้นแทนรองผบตร สองตำแหน่งนั้น เมื่อไล่เรียงบัญชีอาวุโสผบช ก็ต้องเลื่อนขึ้นผู้ช่วยผบตร แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิต ผบช.ภาคแปด ลำดับสอง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผบชก ลำดับสาม พลตำรวจโทนันทวัฒน์เผดิมชิด ผบช.ภาคเจ็ด ลำดับสี่ พลตำรวจโทอนุชารมยนันท์ ผบช.สงกตร ลำดับห้า พลตำรวจโทอุดรยอมเจริญ ผบชส ลำดับหก พลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ และและอันดับเจ็ด พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผบช.ภาคสอง ก็เลยมีเสียงเมาส์มีคำถาม ตามกฎตามเกณฑ์ที่วางไว้ ให้พิจารณาโดยคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน การพิจารณาความสามารถรู้ความสามารถให้คำนึงถึงประวัติรับราชการ ผลการปฏิบัติงานและความประพฤติ เพราะทั้งพลตำรวจโทนพ โสภณรัตน์ สิงหจารุ ผู้ช่วยผบตร และพลตำรวจโทนพทวีสิน เวชวิธาน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เพิ่งถูกแพทยสภามีมติลงโทษทางจริยธรรม ปมการรักษาตัวชั้น สิบสี่ จะมีผลต่อการแต่งตั้งหรือไม่อย่างไร กลายเป็นโจทย์ใหญ่ กลายเป็นประเด็นที่ถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์กันในแวดวงสีกากี ที่ต่างเชื่อว่ารอวันเดือดระอุในเร็วๆนี้